สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นนี้เป็นกล้องภายนอกนะครับ รุ่นโมเดล 628 WiFi นะครับ เป็นกล้องหมุนได้ภายนอกกันแดดกันฝน IP66 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องกันก่อนเลยนะครับ กล้องนะครับทรงเป็นมินิโดมเล็กๆ แบบนี้นะครับ ประมาณฝ่ามือนึงนะครับ รุ่นนี้นะครับเล็กกระทัดรัดหมุนได้นะครับ อยู่ที่ 355 องศานะแพนซ้ายขวานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนก้มเงยนะครับ ก็อยู่ 90 องศานะครับ ก้มเงยแบบนี้มี ไมค์ลำโพงในตัวนะครับ สามารถสนทนาโต้ตอบผ่านแอปได้เลยนะครับ เลนส์นะครับ ความคมชัดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ มุมมองกว้าง 110 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นไฟ LED แล้วก็ไฟอินฟราเรดนะครับ อย่างละ 4 ดวงนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับมี AI ตรวจจับมนุษย์มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเสาก็ให้มา 2 ต้นนะครับ สามารถปรับหมุนได้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็น สำหรับยึดเจาะนะครับ ก็ยึดติดผนัง ได้นะครับ มี 2 รูให้แบบนี้ ส่วนสายนะครับก็มีเส้นเดียวนะครับ ก็คือสาย power นะครับ เสียบอะแดปเตอร์ ส่วนอุปกรณ์นะครับที่แถมมา ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ นะครับ กับพุกน็อตตัวนี้นะครับ เอาไว้ยึดนะครับ แล้วก็ เป็น เข็มนะครับ จิ้มเอาไว้รีเซ็ตกล้องนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่แถมมานะครับ เป็นไฟ 5 โวลต์ 2 แอมป์ อาจจะเป็นหัวเล็กแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวกล้องนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็คือช่อง Reset แล้วก็ TF card นะครับ ก็คือ Memory Card กับปุ่ม Reset จะอยู่ด้านในนะครับ เปิดออกมานี่นะครับ ปุ่ม Reset จะเป็นรูแบบนี้นะครับเขาก็จะมีเข็มตัวนี้ มาให้นะครับ เพื่อ Reset แล้วก็ Memory Card นะครับ เราจะใส่ไปให้แล้วนะครับ เราจะแถม Memory Card นะครับ 32 จิกนะครับของ SanDisk ตัวนี้ เดี๋ยวทางร้านจะ test เมมแล้วก็ใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกตัวนะครับแบบนี้เลย โอเค ส่วนแอปที่ใช้งานนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ แอปตัวนี้ KP WiFi Cam นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมาค้าโหลดมาแล้วนะครับ จะเจอหน้าแบบนี้ ก็คือให้ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ หรือว่าสมัครอะไรแบบนี้ไปก่อนนะครับ แต่ผมแนะนำลงผ่านไลน์นะครับ ถ้าใครมีอยากลงผ่านเมลก็ลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้ามีไลน์ก็ กดไลน์แบบนี้ อนุญาตครับ กดตกลงกดเปิดแอป ก็จะกลับมาแบบนี้นะครับเขาก็จะมีชื่อที่ลงทะเบียนให้แบบนี้นะครับ กลับมาหน้าแรก ถ้าลูกค้ายังไม่มีกล้องนะครับเขาจะมีคำว่าเพิ่มกล้องให้ตรงนี้เลยตรงกลางนะครับโล่งๆแต่ถ้าใครมีกล้องแล้วก็กดเพิ่มกล้องตรงนี้นะครับถ้ามีกล้องหลายๆตัวก็เพิ่มได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับ นำอะแดปเตอร์มาเสียบได้เลย
TF car detecting normal.
เราจะรอให้กล้องหมุนเสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่จะเชื่อมต่อนะ โอเคเมื่อกล้อง หมุนเสร็จแล้ว
Please configure Wi-Fi.
กล้องเขาจะถามหา Wi-Fi นะครับก็คือ Please Connect Wi-Fi นะครับให้เรามาที่แอปกดเพิ่มกล้องนะครับรูปบวก จากนั้นนะครับรอ จะมี ID กล้องเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ดูนะครับ ID ที่ลงท้ายด้วย
Please configure Wi-Fi.
6569 นะครับแล้วก็มาดูที่กล้องนะตรงนี้เขาจะเขียน ID ให้อยู่นะครับ6569เมื่อ ID เด้งขึ้นมาแล้วกดเพิ่มตรงนี้สีฟ้าๆนะครับ จากนั้นให้เราดูหน้านี้นะครับคือ Wi-Fi บ้านนะครับใส่ Wi-Fi ให้ถูกต้องนะครับแนะนำเป็นเน็ต
Please configure Wi-Fi.
ที่ลงท้ายด้วย 2.4 แบบนี้นะครับใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็กด ขั้นตอนต่อไป ถ้ารหัสเราถูกต้องแล้วกดกำหนด จะมีเสียงติ้งขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เรารอจนกว่าจะครบ 100% นะครับ
Wi-Fi connecting. Successful connection. Welcome.
ครบ 100% นะครับเขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับให้ตั้งชื่อกล้องนะครับเราสามารถเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับสำนักงานโรงงานบ้าน ลงอะไรก็ได้ครับหรือว่าเราจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็น สำนักงานแล้วกันนะครับแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปด้านล่างได้เลย ปึ้งกล้องก็จะเด้งขึ้นมานะครับก็จะเป็นชื่อกล้องเรานะครับสำนักงานเราก็จะดูกล้องได้แล้วนะครับ เดี๋ยวออกมาดูหน้าแรกนะครับนี่นะครับกล้องที่เราตั้งชื่อไว้นะครับสำนักงานสถานะสีเขียวๆคือออนไลน์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปเมมขึ้นสีเขียวคืออ่านเมมปกตินะครับถ้าไม่มีเมมมันจะขึ้นสีเทานะครับแล้วก็มีการ ตั้งค่าทั่วไปตรงนี้นะครับผมแนะนำนะครับถ้าใครเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับให้ไปตั้งค่าก่อนนะออกมาหน้านี้กดการตั้งค่า เลือกไปที่การตั้งค่าวิดีโอ TF นะครับ เราจะมาเลือกการบันทึกนะครับของกล้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานะปกตินะครับ ความจุอยู่ที่ 99 นะครับ format card ตรงนี้ คุณภาพวิดีโอ เราอยากให้บันทึกเป็นแบบไหนก็เลือกเลย แนะนำเป็น 2K นะครับ สูงสุดภาพก็จะชัด บันทึกเสียงแล้วก็กด ถ้าไม่อยากได้เสียงก็กดปิดตรงนี้ REC การตรวจจับนะครับ ก็คือการตรวจจับเฉพาะการเคลื่อนไหว ส่วนทั้งวันก็จะ 24 ชั่วโมงกำหนดเองแล้วก็เลือกเวลาที่ต้องการที่จะบันทึกได้นะผมก็แนะนำเป็นทั้งวันนะครับ แล้วก็บันทึก การตั้งค่าเรียบร้อย ต่อมาให้ไปเลือกตั้งเวลา นะครับ ตรงเนี้ยเขาจะขึ้นมาให้โซนเวลา แล้วเราก็เลือกกด synchronize เวลาในโทรศัพท์ เวลากล้องนะครับจะไม่ตรงกันนะครับ ให้เรามา sync กับมือถือนะครับ เวลา กล้องก็จะตรงกับมือถือโดยอัตโนมัตินะแบบนี้นะครับ วันเดือนปีก็ตรงให้เลย นะครับ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อ ถ้าเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็นำไปติดตั้งจุดต่างๆได้เลยนะครับ แนะนำเชื่อมก่อนนะครับค่อยนำไปติดตั้งนะครับ ก็ยกไปทั้ง อะแดปเตอร์ได้เลยนะครับ พอเราเสร็จอีกครั้งนึงกล้องก็จะเชื่อมให้เราอัตโนมัตินะครับ มาเดี๋ยวแนะนำวิธีการใช้งานก่อนนะครับ เบื้องต้นเลยกดเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับโหมดแสงที่เป็นรูปไฟแบบนี้นะครับ กด ตรงนี้นะครับจะเป็นแสงอัตโนมัติแสงอัตโนมัติก็คือเมื่อ กลางคืนนะครับ แสงมืดแล้วนะครับอินฟราเรดจะทำงานให้อัตโนมัติ ภาพที่เห็นก็จะเป็นขาวดำ ถ้ามีแสงมากพอนะครับเขาก็จะกลับมาเป็นภาพสีให้อัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ แสงสีเต็มก็คือ เปิดไฟ LED หน้าเลนส์กล้องนั่นเองนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็คือโหมดแสงสว่างเมื่อวัตถุเคลื่อนไหว ตรงนี้นะครับกลางคืนนะครับเขาจะเป็นอินฟราเรดแต่เมื่อมีการเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องนะครับ ไฟ LED จะติดให้ประมาณ 1 นาทีนะครับ จากนั้นก็จะกลับไปเป็นอินฟราเรดเหมือนเดิมนะครับ ผมก็แนะนำเป็นแสงอัตโนมัตินะครับ แบบนี้ต่อมาตรงนี้นะครับ เป็นความคมชัดแบบเรียลไทม์นะครับ แบบปัจจุบันเราก็จะเป็น Full HD ชัดประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้คมชัดอีกกดเป็น 2K ภาพนะครับก็จะปรับให้ชัดขึ้นนะครับ ใครสะดวกไปไหนก็ปรับได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นการควบคุมกล้องตรงนี้นะครับ พอเรากดตรงนี้นะครับ จะมี ลูกศรมาแบบนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันสั่งหมุนนะครับ สั่งลง ขึ้น ตัวนี้นะครับก็จะหมุนไวนะครับ เมื่อเราสั่งเขาก็หมุนเลยนะครับ ภาพไม่ได้ดีเลย์นะครับ แบบนี้ปึ๊บ ก็ฟังก์ชันหมุนก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เป็นไมค์ลำโพงนะครับ ไมค์ลำโพงเรา ให้เรากดตรงนี้นะครับคำว่าสนทนา นี่นะครับ กดค้างไว้ กดค้างไว้แล้วพูดนะครับ เสียงจะไปออกที่กล้องนะครับ เดี๋ยวลองดูเลย ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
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 แบบนี้ ถ้าเราอยากฟังเสียงคนที่กล้องพูดมา ให้เรากดเปิดลำโพงตรงนี้ ปิดไม่ได้ยินนะครับ ถ้าเรากดเปิด เสียงก็จะมาดังที่มือถือเรา อันนี้ก็เอาไว้สนทนาโต้ตอบนะครับ ก็ส่วนฟังก์ชันหลักๆก็จะประมาณนี้ ต่อไปเป็นการดูย้อนหลังนะครับ ดูย้อนหลังเราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูภาพย้อนหลัง ก็จะมีเวลาบอกนะครับ แบบนี้กี่โมงกี่โมงเราก็เลือกดูได้นะครับ ก็จะมีเวลาบอก เราก็กดไฟล์ดูได้เลย แบบนี้ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดไฟล์นั้นนะครับ ก็กดลูกศรด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดได้เลย แบบนี้ ส่วนการดูย้อนหลังนะครับ จะดูได้2ที่นะครับ ดูข้างในกับดูข้างนอกตรงนี้นะครับ กดดูย้อนหลังได้เหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นดูภาพย้อนหลัง ก็จะมีไฟล์ให้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ การใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับ 628 นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ